สวัสดีครับ ในช่วงยุคปี เก้าสิบ รถปิกอัพอเนกประสงค์ส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันนัก ผู้ผลิตที่เป็นบริษัทแม่เนี่ยไม่ค่อยมีการผลิตออกมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าณตอนนั้นนะจะมีบริษัทไทยรุ่งได้นำรถกระบะมาดัดแปลงนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในช่วงนั้น แต่พอทางบริษัทโตโยต้านะครับได้ออกเจ้า Sport Rider มาอวดโฉมในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยความนิยมใน PPV เนี่ยพุ่งสูงขึ้นมาก จนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งน่าจะกล่าวได้ว่าเจ้า Sport Rider นะครับเป็นเรือธงสำหรับ PPV มาจนถึงยุคปัจจุบัน อย่างวันนี้นะครับ คันที่เอามาอวดโฉมให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับ เจ้าเนี่ยคือ Sport Rider อยู่ในโฉมแรกๆ คันนี้ที่น่าสนใจเลย เป็นเจ้าของมือเดียวนะครับ ออกจากห้างจนถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ มันเป็นการตอกย้ำได้เลยว่าเจ้า Sport Rider เนี่ยมันเจ๋งแค่ไหน เจ้า Sport Rider เนี่ยนะครับเปิดตัวครั้งแรกในปี เก้าแปด แล้วก็ออกมาหลายรุ่นหลายเครื่องจนมาถึงตัวโฉมสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะขึ้น Fortuner ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วง พันสอง สองพันสอง กับ สองพันสี่ ซึ่งคู่แข่งในสมัยนั้นนะครับออกมาช่วงใกล้เคียงกันก็คือจะมี Mitsubishi G-Wagon แล้วก็น่าจะเป็น Big M Exciter นะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Isuzu ที อาร์ Adventure ซึ่งพอจะเป็นคู่เปรียบมวยพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้สำหรับตัวเครื่องของ Sport Rider เนี่ยก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ สาม เครื่องนะครับ เครื่องแรกก็คือเครื่อง ห้า แอล นะครับ ตัวที่สองก็คือตัวที่เป็น เค แซด ตัวที่สามเนี่ยก็คือจะเป็น ดี โฟร์ ดี นะครับ โฉมสุดท้ายเนี่ยจะเป็น ดี โฟร์ ดี นะครับ ซึ่งลักษณะการใช้งานเนี่ย ค่อนข้างหลากหลายในสำหรับเครื่อง สาม ตัวนี้นะครับ เอาเท่าเท่าที่ผมมีข้อมูลนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังกันคร่าวๆ อย่างแรกเนี่ยคนที่ใช้ ห้า แอล เนี่ยจะบ่นในเรื่องของการกินน้ำมันนะครับ อ่า เค แซด เนี่ยจะดีขึ้นมาหน่อย ส่วน ดี โฟร์ ดี ประหยัดสุดนะครับ สำหรับคนที่เอาไว้เล่นไว้ลุยไว้ดิ้นโคลนจริงๆ สาย Offroad นะครับ ส่วนใหญ่ที่จะจับกันเนี่ยก็จะใช้ ห้า แอล กับ เค แซด ซะเป็นหลัก ที่ฮิตกันจริงๆก็คือ เค แซด ส่วน ดี โฟร์ ดี เนี่ยโดยส่วนตัวสำหรับผม ถ้าเป็นผมใช้เองเนี่ยผมใช้ในเมืองด้วยนะครับ เอาไปเที่ยวอุทยานด้วยอะไรด้วย ไม่ได้ที่เข้าไปในป่าลึกๆ ผมจะเลือกที่ตัวโฉมที่เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ อ้อลืมไปในตัว ดี โฟร์ ดี นะครับ มันก็จะมีเครื่องที่เป็นตัวแยกย่อยอีก สอง ตัวนะครับ ก็คือเครื่องที่เป็น หนึ่ง เค ดี กับ สอง เค ดี นะสำหรับช่วงล่างของ Sport Rider นะครับ ด้านหน้าเนี่ย เป็น Torsion Bar บวกกันโคลงสำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบนะครับ แล้วก็โช้คไขว้สำหรับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Multi Reflector ซึ่งตัวนี้โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ ผมมีความรู้สึกว่ามันสว่างไม่ค่อยเยอะอะถ้าเทียบกับในรุ่นปีเดียวๆกันนะครับ หลายๆตัวนะครับ แต่สำหรับไฟท้ายเนี่ยผมชอบมากนะครับค่อนข้างสว่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งสมัยนั้นนะครับถือว่า ว้าวมากๆก็คือไฟเบรกดวงที่สาม มันจะเห็นชัดมากในเวลากลางคืนนะครับสำหรับรถที่ขับตามหลังซึ่งตรงเนี้ยผมยอมรับเลยว่าทำได้ค่อนข้างดีนะสมัยนั้นคราวนี้เรามาดูเครื่องกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้สำหรับเจ้าของเนี่ยเป็นรถสะสมจะเห็นเลยว่าสภาพเครื่องเนี่ยจะเนียบกริบมาก เครื่องตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของณตอนนั้นนะครับเครื่องตัวนี้ที่ได้มานะครับก็คือจะเป็นเครื่อง เค แซด จากการที่เคยใช้งานมาเนี่ยตัวนี้สำหรับผมเลยเป็นเครื่องที่มีแรงบิดค่อนข้างสูงมันตะกุยผ่านอุปสรรคได้ดีจริงๆนั่นแหละหลายๆคนที่เล่น Offroad กันเนี่ยเห็นว่าตัวนี้เวลาส่วนใหญ่ที่ได้กันเอามาใช้นะครับ ไม่ค่อยจะปรับอะไรมากอย่างมากนะครับที่เขาเอามาเล่นๆกันตามที่ผมพอรู้เรื่องบ้างนะครับถูกผิดขออภัยนะครับอย่างแรกเลยก็คือจะมาเปลี่ยนคันเร่งนะครับจากไฟฟ้านะให้เป็นคันเร่งสายมันจะได้ดิ้นได้นะครับอย่างที่สองก็คือจะมาเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมกัน เท่านั้นก็ใช้งานได้สบายๆแล้วฮะ ส่วนเรื่องค่าซ่อมค่า service นะครับในส่วนของ Sport Rider เนี่ยผมขออนุญาตข้ามนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยหาข้อมูลได้เยอะอยู่แล้วในมุมมองที่ผมมานำเสนอนะครับผมมานำเสนออีกมุมมองหนึ่งเพื่อว่ามันจะเป็นจุดที่เอาไปเสริมจากที่เวลาคนที่หลายๆคนที่เขารีวิวกันไว้ สำหรับคนที่เผื่อจะหามาใช้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตเพราะว่าคันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเนียบจริงนะฮะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดว่าเพจนะครับหรือว่าคัสซีข้างหน้าเป็นยังไงบ้างครับดูนะครับคัสซีจะมีเลขจะต้องมีสติ๊กเกอร์เม็ดอาร์คเม็ดอะไรอันนี้ขออนุญาตข้ามนะครับไม่จำเป็น นี่ฮะแล้วก็ไปดูสติ๊กเกอร์อยู่ครบเห็นไหมครับ ไล่ดูได้เลย นะฮะ นี่นะครับมอกงมอกมีทั้งหมด ที่ฝากระโปรงหน้า นะฮะ ปึ๊บอีกจุดหนึ่งนะครับ คือจุดนี้ นะฮะต้องเป็นของ Toyota อันนี้เพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่เอาไว้ไปเปรียบเทียบเวลาไปหาซื้อรถนะครับ สำหรับกระจกเดิมๆนะครับจะเป็นของ ที เอส จี ทุกบาน ที่กระจกด้านข้างก็จะมีนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นรถที่ประกอบไทยที่เราจะสังเกตเห็นง่ายๆนะครับมันจะมีโลโก้มอก อันนี้ให้ดูจุดหนึ่งนะครับของรถคันนี้ที่มันเนียบมาก จะเห็นได้เลยว่านะครับ ลาเบลทุกอย่างครบ ไม่เคยมีการถอด คมกริบน็อต ล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับ จะเป็นแม็กขอบ สิบห้า สมัยนั้นเนี่ยแม็กขอบ สิบห้าเนี่ยถือว่าใหญ่แล้วนะฮะ คราวนี้เรามาดูภายในกันบ้าง เนื่องจากคันนี้นะครับ มันเป็นรถแห้งๆเดิมๆทั้งคัน อย่างแรกลองดูเบาะ อันนี้เป็นเบาะเดิมนะครับ ไม่เคยทำอะไรกับมัน พลาสติกบางตัวนะครับ ก็จะเริ่มกรอบไปตามกาลเวลานะฮะ อย่างที่ประตูด้านข้างบางส่วนมันก็เริ่มคืนสภาพ แต่ว่าวัสดุเนี่ยหรือว่าพวกอุปกรณ์การใช้งานเนี่ยยังดีอยู่นะครับคันนี้จริงๆคันนี้ใช้เยอะไหมใช้เยอะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยดูแลรักษาดีมาก ผมยืมรถเข้ามารีวิวเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าคันนี้เกรงใจ <laughs> กลัวกลัวไปทำเขาว่าที่แผงควบคุมก็จะมีที่ปรับกระจกเซ็นทรัลล็อกนะฮะแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้า ซ้ายขวา ส่วนคอนโซลหน้า ช่องแอร์นะครับแอร์หลัง อันนี้ไฟหรี่หรือไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ที่ฉีดเหลือก็ที่ปัดกระจกด้านหลัง ส่วนที่เปิดฝากระโปรงนะครับ ที่เปิดถังน้ำมันจะอยู่ด้านล่างสำหรับที่พวงมาลัยจะมีแอร์แบ็กอยู่ลูกหนึ่งนะครับ สมัยนั้นเนี่ยก็ถือว่าหรูเลิศนะฮะ ส่วนคอนโซลไมค์ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นไมค์ตัวเรือนขาว ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวา ก้านสำหรับที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้าย ส่วนเบรกมือนะครับ ก็จะเหมือนรถกระบะในสมัยนั้นนะครับ เวลาใช้ก็ดึง เวลาปลดออกก็กดแล้วก็บิดนะครับ ปล่อยลงไป แผงคอนโซลด้านหน้าจะเป็นลายไม้นะครับในสภาพยังดีอยู่เลยนี่ของเดิมๆนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ไฟดิจิตอลไฟฉุกเฉิน แล้วก็จะมีที่วางแก้วกาแฟ สมัยก่อนเนี่ยถือว่าหรูมากเก๋มากนะฮะอันนี้ส่วนยังสภาพเดิมๆนะฮะแล้วก็แอร์นะแอร์นี่ก็คือจะเป็นลักษณะแอร์รถกระบะทั่วไป อุณหภูมินะครับ เป็นแบบลูกบิดหมุนนะครับ ส่วนพัดลมแอร์ก็จะลักษณะเป็นสวิตช์เลื่อนนะฮะแล้วก็ตัวด้านบนก็จะเป็นตัวที่รับอากาศภายนอกสำหรับตัวนี้นะครับ ตัววิทยุเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้เอามาใส่ทูดินแล้วนะแล้วก็จะมีเก๊ะใส่ของสองตัว แล้วก็ช่องเสียบไฟที่จุดบุหรี่จะอยู่ทางด้านซ้าย เนื่องจากเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะก็จะมีเกียร์ปกติแล้วก็เกียร์ low เกียร์ high นะครับอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ถ้าใครที่เคยใช้งานมาอยู่ก็จะพอเข้าใจจะพอรู้ แต่ว่าตัวยางนี่ครับจะเห็นได้ว่าจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่า อันนี้คือต้องยืนยันอย่างนี้นะครับ ว่าของเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่สภาพเนี่ยคันนี้เก็บดีจริงๆนะครับแล้วก็มีเกียร์ด้านหน้าสำหรับใส่ของ กระจกมองหลังนะฮะก็จะเป็นแบบตัดแสงได้ ยกขึ้นยกลงแต่ว่าเนี้ยครับโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นจุดอ่อนผมมองว่ารถรุ่นนี้ที่ผมเคยจับมาเนี่ย สองสาม คัน ผมมองว่า มันงอกแงกงอกแงกครับมันไม่ค่อยแข็งแรง ดูมันอ่อนแอเหลือเกิน แผงบังแดด นะฮะนี่อันนี้ของเดิมๆนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันเดิมจริงๆนะครับมีการ์ดมีอะไรใส่อยู่นะครับ เป็นสอดอยู่เนี่ยคือของเดิมๆนะฮะอันนี้ให้ดูเลย นะ หาดูยากครับคันอย่างนี้ มีกระจกนะครับอยู่ด้านฝั่งซ้าย อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่แว่นนะครับคราวนี้มาดูคอนโซลกลางกันบ้าง นะอันนี้สภาพเดิมๆนะครับ ที่ผมชอบนะครับส่วนหนึ่งก็คือคันนี้ครับ มันสามารถวางแก้วเยติได้ อันนี้แก้วนี้ติดนะครับต้องไปด้วยกันตลอดนะครับขาดกันไม่ได้มาดูแถวสองกันบ้างนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Sport Rider ก็คือในเรื่องของห้องโดยสารแถวหนึ่งกับแถวสองนะครับซึ่ง กว้าง ดูตำแหน่งที่นั่งนะครับระหว่างแถวหนึ่งกับแถวสองซึ่งตำแหน่งคนขับเนี่ยผมขับมานะฮะก็คืออยู่ในเซตอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วดูแถวสองฮะ ดูลักษณะการนั่งนะฮะซึ่งผมสูงเองเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนเนี่ยดูดิครับเหลือเยอะมากๆเดี๋ยวลองเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้ดูนะครับพื้นที่มันเยอะจริงๆครับเนี่ยอันนี้ผมเลื่อนสุด นี่คือสุดนะครับ ตรงเนี้ย น่าจะมีพื้นที่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณฟุตกับฟุตครึ่ง ซึ่งมัน มันโล่งมันโอ่โถงมากนะครับสมัยนั้นเนี่ยยอมรับเลยว่ามันตรงนี้มันเป็นจุดเด่นจริงๆในส่วนของที่นั่งแถวสามนะครับวิธีการใช้งานคือตรงนี้ ก็คือจะต้องโยกสวิตช์ตัวนี้ขึ้นนะครับ ในจุดนี้ Sport Rider ทำได้ดีนะคะ เนี่ยขึ้นลงง่ายสะดวกนะครับผมตัวใหญ่ๆก็ยังขึ้นลงได้แต่ ในเมื่อมีข้อดีก็มีข้อเสียที่นั่งเบาะแถวสามเนี่ย อันนี้บอกก่อนนะครับว่าผมเองเนี่ยก็เพิ่งมีความรู้ณวันนี้นี่เองนะครับที่ไปไปขอยืมรถคันนี้จากเจ้าของมานะครับว่าเบาะที่นั่งแถวสามเนี่ยตัวเนี้ย จริงๆมันนั่งเนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งเก้าสิบองศานะครับมันจะนั่งลำบากมาก แล้ว คนเนี่ยที่เข้ามานั่งตรงนี้ครับผู้ใหญ่ตัวเล็กๆยังลำบากเลยผมมองว่าจริงๆนั่งได้แค่เด็กนะครับคันนี้นะครับที่มีไป modify อย่างแรกนะฮะก็คือไปทำตัวพนักพิงเนี่ยให้มันเอนออกไปได้หน่อยนึง ซึ่งทำให้คนนั่งหลังเนี่ยสบายขึ้นตรงที่นั่งแถวสามก็จะมีตู้แอร์อีกตู้หนึ่งซึ่งลมเนี่ยแรงอยู่พอสมควรนะครับเวลาใช้งานก็ค่อนข้างเย็น จุดเด่นอีกจุดหนึ่งสำหรับ Sport Rider สำหรับคนที่ชอบนอนในรถ เลื่อนเบาะมาข้างหน้าให้สุด เอาหัวหมอนออก สำหรับคนที่ชอบนอนในรถ อันนี้ทำให้ดูนะครับ แค่ด้านเดียวนะฮะ เนี่ยฮะ สบายมากๆ นอนเหยียดได้สบาย ทำได้ดีมากนะครับ นอนสบาย ในลักษณะนี้มันสามารถทำได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แค่ถอดหมอนรองเบาะออกนะครับ และเลื่อนเบาะเข้าไปด้านหน้า ส่วนตัวแถวสองเลื่อนให้สุด นะฮะ จะได้ตำแหน่งนี้ครับ นอนในรถได้ สำหรับสายเที่ยวนะครับ ชอบเที่ยวแต่ขี้เกียจกางเต็นท์ อันนี้แนะนำครับ สำหรับการใช้งานทางด้านหลังนะครับ ของ Sport Rider เนี่ย เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าตอนณยุคนั้นนะครับ สมัยนิยมเลยก็คือการแขวน ยางอะไหล่นะครับ ไว้ด้านท้ายรถ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ในการใช้งานจริงๆ ถ้าเกิดว่ารถยางแตกนะครับ แล้วก็ติดหล่มจมโคลน ถ้าเราเอายางอะไหล่นะครับ ไว้ที่ใต้ท้องรถ มันจะไม่สามารถเอาออกได้ เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งเลย ที่เป็นการแก้ปัญหาก็คือการเอายางอะไหล่แขวนไว้ทางด้านท้าย วิธีการเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ ดึงสลักนะครับ แล้วก็เปิดออก พอเปิดแล้วนะครับ ดันออกไปให้สุด แล้วมันจะมีสวิตช์ตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสลักล็อกเพื่อกันไม่ให้ มันกลับมาฟาดกับฝากระโปรงรถ จะเป็นแบบลักษณะมือเปิดนะครับ ค่อยๆยกขึ้นไป อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับของผม ว่าตัวเบาะแถวสามเนี่ยมันไม่สามารถพับได้หรือเก็บได้นะครับ ส่วนใหญ่ทุกคันที่ผมเคยผ่านมือมาเนี่ยมันพับได้ครึ่งหนึ่งนะครับลากไปกับพื้นก็เลยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับขอให้เป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับถ้าถูกผิดขออภัยนะครับก็เลยเช็คไปนะครับแต่หลายๆคนยืนยันตรงกันว่าต้องเอาไป modify นะครับถ้าต้องการพื้นที่การเก็บสัมภาระมากขึ้นไปที่ร้านเบาะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่าที่เช็คดูคร่าวๆประมาณพันนิดหน่อย ไปใส่บานพับให้มันพับได้นะครับแล้วเราก็จะเก็บของได้สำหรับบางคนที่ไม่ได้ใช้เบาะแถวสามอยู่แล้วเขาก็จะรื้อเก็บกันออกไปเลยเดี๋ยวมาดูขนาดห้องเก็บสัมภาระเดิมๆกันนะครับ นะฮะสามารถนั่งเหยียดขาได้อันนี้ตรงตัวเบาะนะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันโดนโมมาแล้ว มันเลย เอ็นเข้ามาหน่อยนะครับถ้าของเดิมมันจะตั้งตรงอย่างนี้เลยฮะ เมื่อก่อนใครที่นั่ง Sport Rider เนี่ยนั่งแถวสามจะทรมานมาก แต่ถ้าเป็นผมใช้เองนะครับเบาะแถวเนี้ยครับผมรื้อออกแน่นอนเพราะว่าเป็นคนของเยอะนะครับ เพราะทรงมันเป็นทรงกล่องอยู่แล้ว ค่อนข้างจะเป็นทรงกล่องมันจะจุของได้เยอะมากถ้าเป็นผมผมรื้อออก หรือไม่ก็ทำให้มันพับได้ซะ สำหรับวิธีการปิดนะครับ ปิดฝาลงมานะครับ ดันสลักท้าย เข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆพับ ครับ ตอนเหวี่ยงเนี่ยต้องใช้แรงนิดนึง ให้มันอยู่ สำหรับค่าตัวของ Sport Rider นะตอนนี้นะฮะ เท่าที่ผมดูในท้องตลาด มีเนี่ยเริ่มตั้งแต่แสนต้นๆนะครับ ยันจนถึงประมาณ สองถึงสาม แสน ตรงเนี้ยค่าตัวที่มันช่วงที่มันกว้างเนี่ย เพราะว่าเนื่องจากว่าบางตัวนะครับ มีคนเอาไปทำสำหรับ ลุยนะครับ เล่น Offroad กันแล้ว อุปกรณ์หลายๆอย่างที่ใส่เข้าไปอะไรเข้าไป มันทำให้ตัวมูลค่าลดเพิ่มขึ้นนะครับ แต่สำหรับ คนที่ต้องการหารถ สำหรับ เจ็ด ที่นั่งเนี่ย ผมมองว่าราคาตอนนี้ครับกำลังราคาดีนะครับ ตั้งแต่แสนต้นๆถึงแสนกลางๆ มีให้เลือกได้ทุกเครื่องนะครับ ทุกรุ่น อย่างคำแนะนำของผมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นสายเล่นจริงๆ ถ้าไม่เลือก ห้า แอล ก็ควรเลือก เค แซด ดี โฟร์ ดี เนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมเล่นกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสายที่แบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันเดินทางท่องเที่ยวบ้างนะครับ ไปอุทยาน ผมมองว่า ดี โฟร์ ดี น่าจะเป็นคำตอบและตอบโจทย์มากกว่าสำหรับเรื่องช่วงล่างนะครับ คันนี้หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าด้วยความที่มันเป็นแหนบนะครับ มันจะกระด้างมาก คนนั่งข้างหลังเนี่ยโอดโอยกันเป็นแถว ถามว่าสามารถปรับปรุงได้ไหมก็ปรับปรุงได้นะครับ ดีขึ้นได้อะไรขึ้นได้ โดยใช้ราคาในลักษณะในการปรับปรุงเนี่ยประมาณอยู่ที่หลักพันถึงหลักหมื่นนิดๆนะครับ จะเปลี่ยนโช้คหรือจะสลับแหนบหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ดีมากไหมนุ่มนวลมากขึ้นไหมนุ่มนวลขึ้นนะครับ แต่สำหรับที่เป็นสายลุย จะเอาไปยก ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าที่ผมพอมีข้อมูลหรือพอรู้อยู่ในแวดวงนี้ที่พี่ๆที่รู้จักกันบ้างนะครับ เขาบอกเลยว่า ยกได้นะครับ ราคาไม่สูงจริงนะครับ แต่ในการที่เอาไปใช้งานแล้วเนี่ยที่เข้าพื้นที่จริงๆแล้วพอกลับออกมาแต่ละครั้งเนี่ย ค่าซ่อมบำรุงมันค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเกิดใจรักจริงๆ เขาก็จะแนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนชุดคานข้างล่างนะครับ ที่ผมเห็นตอนนี้ เท่าที่มีข้อมูลนะครับ เท่าที่คุยเนี่ยที่ confirm กันแล้วว่าค่อนข้างจบก็คือนะครับ อย่างแรกเอาไปลงของ Prado ถ้าผมจำโค้ดไม่ผิดก็หรือจำโค้ดผิดขออภัยนะครับ น่าจะเป็น แอล เจ เจ็ดแปด ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เอาไปลงคานของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ก็จะได้ระบบเรื่องความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ การใช้งานที่ตอบโจทย์ใช้ยาวๆได้ค่อนข้างเยอะ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับ Sport Rider สำหรับตัวผมเองนะครับ ณ ชั่วโมงนี้เวลานี้เล่นได้ไหม ผมบอกว่าเล่นได้ครับ ลองนึกภาพตามผมดูนะครับ ถ้าอยากได้รถนะครับที่เป็นรถตลาดเป็น PPV เจ็ด ที่นั่ง ประโยชน์การใช้สอยค่อนข้างครบครันนะครับ ซ่อมง่ายนะครับ อะไหล่มีเยอะ เสียที่ไหนไม่ต้องกลัว ผมมองว่า Sport Rider ตอบโจทย์ทุกอย่าง ก็ลองตัดสินใจกันดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆของผมก็ได้ว่าผมรีวิวตัวไหนมาบ้างนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โดยส่วนตัวสำหรับ เค แซด เนี่ยตอบสนองค่อนข้างดี เวลาขับแล้วเนี่ยถ้าเป็น Sport Rider เนี่ยจริงๆชอบกว่า ดี โฟร์ ดี นะ จริงๆเคยจับมาแล้วทั้งสามตัวนั่นแหละทั้ง ห้า แอล นะครับ เค แซด นะแล้วก็ ดี โฟร์ ดี ถ้าสำหรับเวลาเอาไปลุยแล้วเอาไปวิ่งจริงๆเนี่ยมองว่าจริงๆ เค แซด น่าจะตอบโจทย์มากกว่า แล้วพอที่มันเป็นโตโยต้าด้วยอย่างหนึ่งอ่ะมันค่อนข้างง่าย มันซ่อมง่ายอะไรง่าย อยู่ตรงไหนก็ถ้ามีปัญหาที่ต่างจังหวัดก็เอาอยู่ทัศนวิสัยการขับของตัว Sport Rider เนี่ยก็ดีนะครับ โอเค จริงแล้วมันเป็นรถที่จะบอกยังไงดีอ่ะ มันเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้และงบน้อย ต้องการรถที่ใช้งานได้และประหยัด ผมมองว่าตัวนี้ตอบโจทย์ ตอบโจทย์มาก ซ่อมง่ายไม่จุกจิกไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไร ซื้อมาก็ใช้ไป อ่า ติอย่างเดียวครับเรื่องช่วงล่างเนี่ยแหละ ที่มันกระแทกกระทันไปหน่อยเดี๋ยวดูนะครับ ถ่ายตอนกลับรถ วงของ วงของ Fortuner นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะใหญ่มากก็วงปกติรถกระบะทั่วไปอ่ะโหนี่นานมากเนี่ยไม่ได้ขับรถเกียร์เมนนวลเนี่ยคลัตช์ก็ยังแน่นอยู่เลยคันนี้คันนี้ดูแลไว้ดีมาก ถ้าหารถสภาพมือสองได้แบบเนียบๆขนาดนี้แบบโหน่าน่าเก็บไปใช้ได้เลยข้อดีอย่างหนึ่งของ เค แซด เนี่ยก็คือแรงบิด เป็นรถที่มีแรงบิดสูง เวลาไปเล่นหรือไปไปวิ่งไปไต่เนี่ยก็เอาชนะอุปสรรคได้ค่อนข้างดี ในบ้านเราน่าจะขายได้เยอะมากนะตัวเนี้ยไม่รู้ว่าถึง สองหมื่น คันไหมนะแต่ว่าแต่ว่ามัน ทุกวันนี้ก็ยังเห็นมันวิ่งกันอยู่เนาะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็แล้วก็ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันรูปโฉมของมันเองเนี่ยเนื่องจากว่าคนมันใช้กันเยอะมันก็ไม่ได้ดูดูเก่าหรือว่าดูว่าโอ้เป็นรถโบราณทั้งที่มันสิบกว่าปีมาแล้วนะตั้งแต่ออกตัวตั้งแต่เก้าสิบเก้านะฮะ ปีนี้ก็สองพันยี่สิบแล้วสิบกว่าปี ก็ลองตัดสินใจกันดูฮะว่าว่ามันโอเคมากน้อยขนาดไหน อ๋ออีกนิดอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เอามาใช้อันนี้บอกนะครับเป็นข้อมูลส่วนตัว เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ใช้ Fortuner เนี่ยผมมองว่าความเร็วอ่ะไม่ควรจะไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะผมมองว่า ถ้ารถเดิมๆเนี่ย ค่อนข้างจะเอาไม่อยู่ โดยส่วนตัวแต่ว่าถ้าเกิดว่าวิ่งอยู่สักประมาณร้อย ร้อยยี่ผมมองว่าไม่มีปัญหาครับตอบโจทย์การใช้งานได้ปกติเลย ก็ตามนั้น ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับลองดูนะอันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆ